เหมือนเอ็มเล็กเลยใช่ไหมเนี่ย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel นะครับ ขี่ไปถ่ายไปนะครับ คิดถึงกันไหมครับ ทุกคนครับ ก็ไม่ได้เจอกันนานเลย ผมเองก็ไม่มีเวลาด้วยช่วงนี้
ว่าโช้คหลังมันต้องแข็งกว่านี้เว้ย ฮะ
วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำอะไรกัน เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ สำหรับรถนะครับที่เห็นผมขี่กันอยู่นะครับ นี่คือรถใหม่ของผมเองเป็น Honda Monkey นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะครับ อ่า เพิ่งซื้อได้ประมาณ สองถึงสาม วันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตรูปให้ดู นี่ คันนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ เอารถ Monkey ไปขี่นะครับ ในเยาวราชกัน แล้วก็เข้าเมืองนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆไปติดตามรับชมกันเลยนะครับ ตะกี้นะครับที่ลองขี่มาระยะทางรวมๆก็น่าจะประมาณ สี่ถึงห้าสิบ โล ผมว่าเรื่องที่ต้องแก้เลยก็คือโช้คหลังนะครับรุ่นนี้ ผมว่าซ้อนสองผมน้ำหนักรวมกันร้อยกว่าโลอ่ะ โช้คหลังนี่ย้วยมาก ยันทุกเนิน หลังจากที่ปัญหาโช้คหลังย้วยก็จะมีปัญหาเรื่องของคนซ้อนเนื่องจากเบาะมันเล็ก
ยกล้อได้ไหมเนี่ย
Monkey body มันเล็กมันก็เลยจะทำให้คนซ้อนรู้สึกไม่ค่อยสบาย
สามห้า
สบายก้นสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะรู้สึกเหมือนแบบว่าก้น ตกมั่งอะไรมั่งอย่างนี้ ก็แก้ปัญหาโดยการที่ อ่า เราก็ขยับไปนั่งข้างหน้านิดนึง เพื่อที่จะให้เขามีพื้นที่ในการนั่งมากขึ้นนะครับ ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่ง หรือไม่ก็สำหรับบางคนก็คือเสริมตะแกรงเข้าไปเหมือนผมใส่ตะแกรงหลังอย่างเงี้ย ก็ช่วยให้ อ่า คนซ้อนนะครับ สามารถกระเถิบก้นเข้าไปนั่งที่ตะแกรงได้ ก็จะทำให้นั่งสบายขึ้นในระดับหนึ่งนะครับ ส่วนเรื่องเครื่องยนต์ Monkey นะครับ ผมว่าถือว่าโอเคเลยนะครับ
ใช่หรอ
ก็ใช้งานได้ขี่สบายในเมืองคล่องแคล่วนะครับ อ่า ก็ถือว่าเปิดมาเหมือนกันนะ สำหรับคลาส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี อ่ะ อ่า ขี่ดีเลยครับ ถือว่าโอเค แต่ว่าอนาคตก็ขยับขยายยังไงก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตไปอีกทีนึง
ถ้าไม่มีไฟแดงขี่ขนาดนี้เลยเหรอ เออ ฮะขับได้ ฮะ ได้ลองไปขี่เส้นตรงเกษ
สำหรับ Honda Monkey นะครับ
ตรก็ได้
เป็นรถที่สามารถใช้งานในเมืองได้คล่องแคล่วว่องไวมากครับ อ่า สามารถซอกแซกไปในตามซอยต่างๆ
เนี่ยก็เอาคันนี้เราส่งแก๊ปอะ
หรือว่า
กูน่าจะต้องนั่งอย่างเงี้ย
ที่ต่างๆได้อย่างง่ายดายนะครับ อย่างเช่นผมมาใน อ่า เยาวราชในครั้งนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าผมนะครับสามารถซอกแซกไปในที่แคบๆต่างๆได้
เออลูกแล้วลูกเต้าละ
อย่างง่ายมาก ซึ่งสะดวกสบายกว่ารถใหญ่ๆมากเลยครับ ส่วนในเรื่องสนนราคานะครับ อ่า Monkey หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็จะอยู่ประมาณ เก้าหมื่นเก้าหมื่นเจ็ดพัน
ต่อ
อ่า แล้วแต่สีแล้วแต่ราคานะครับ ถ้าเป็นตัว Limited ก็จะแพงขึ้นไปอีกนิดนึงประมาณแสนต้นๆนะครับ ก็ยังไงใครสนใจนะครับ สามารถเข้าไปจับจองได้ที่ Honda Club House ใกล้บ้านเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องขี่ไปถ่ายไปกันด้วยนะครับ ท้ายนี้นะครับ อย่าลืมนะครับยุคนี้ใครๆก็ขี่
ก็มันแรง
Monkey ไว้เจอกันนะครับ สวัสดีครับ